Diana and Roma.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกิจกรรมในวันหยุดของผมเอง ขั้นแรกพวกเราจะต้องมากินมื้อเช้ากันก่อน
หวัดดี งำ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 
นี่มันอร่อยมากเลย ไปกันเลยดีกว่านะ ขั้นต่อไปเดี๋ยวคุณพ่อจะพาผมไปวาดรูป เย้ ฮะ
หวัดดี
นี่เป็นฝีมือของคนอื่นนะครับ
เจ๋งไปเลย
ตอนนี้ตาผมแล้วล่ะ สีเหลือง สีเขียว และสีฟ้า <laughs> มาผสมมันเลยดีกว่า
มาเริ่มกันเลย
เร็วเข้า
ว้าว
เรียบร้อย ตอนนี้พวกเราจะต้องมาทำกิจกรรมอื่นกันแล้วล่ะ <gasps> แทมโพลีนก็แล้วกัน <laughs>
เจ๋งไปเลย
ว้าว ตอนนี้มาปีนกันต่อเลยดีกว่า
ยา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 
ยาฮู
ดูนี่สิ ฮบ
อุ๊บ
เยี่ยมไปเลย
นี่มันง่ายมากเลยล่ะ ยาฮู ใช่แล้ว
ว้าว
ไปเลยไป เรียบร้อยแล้วล่ะ เย้ <gasps> ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วล่ะ เย้
งำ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 
อร่อยมากเลย <gasps> ว้าว ไปเล่นตัวต่อกันหน่อยดีกว่านะ
เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะโรมา
สนุกมากเลยล่ะ ยานอวกาศนี่นา ว้าว <laughs> ปูนปูนกระชึกกระชักกระชึกกระชักปูนปูน เจ๋งไปเลย รถคันนี้เจ๋งมากเลยล่ะ <laughs> ถึงเวลาไปดูหนังแล้วห้ามไปสายเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมขอป๊อปคอร์นกับน้ำหน่อยครับ
โอเค
ผมพร้อมแล้วล่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ไปดูหนังกันเลยดีกว่า เจ๋งไปเลย <gasps> เรียบร้อยขั้นต่อไปพวกเราจะต้องไปช้อปปิ้งกันหน่อยแล้ว ส้ม <gasps> สับปะรด นี่มันน่ากินมากเลย นม เยี่ยมไปเลยล่ะ คุณพ่อครับคุณพ่อผมอยากเล่นอันนี้ด้วยอะครับ
โอเค
เย้ หนูอยากได้อันนี้มากเลย ใช่แล้วล่ะ เร็วเข้า เออ <laughs> เจ๋งไปเลย ถึงเวลาไปขับรถหน่อยแล้ว อ๋อ อ๋อฮะ <laughs>
โอ้ โอ้ <laughs>
อ้าว
อืม
คุณพ่อครับเสาร์อาทิตย์นี้พวกเราจะต้องซื้อของเล่นด้วยนะครับ
อืมโอเค
<gasps> เย้
หนูอยากได้อะไรก็เลือกได้เลยนะ
นี่สำหรับสาวๆ
ชุดนักวิทยาศาสตร์ดีไหมจ๊ะ
นี่มันเลโก้นี่นา ว้าว ขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เล่นของเล่นแล้ว ผมมีความสุขมากเลย เย้ กลับบ้านกันดีกว่านะ วันนี้มันสนุกมากเลยล่ะ ราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย นางเงือกฉันจะช่วยเธอ ไดอาน่าฉันไปด้วย ว้าว ก่อนอื่นมาเปลี่ยนเสื้อกัน ต่อไปแต่งหน้า แต่งหน้าเหรอ น่ารัก ไงชาลี สมบัติของฉัน สุดยอด นางเงือกมายา เริ่มนะ บาย